พีระมิดแห่งกีซ่ามีการสร้างขึ้นมาได้ยังไง แล้วใครเป็นคนสร้าง วันนี้แจนจะพาทุกคนไปดูว่าพีระมิดสร้างขึ้นได้อย่างไร แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากด้วยนะคะ ความเป็นมาของมหาพีระมิดแห่งเมืองกีซ่า ดินแดนอียิปต์ ในอดีตดินแดนอียิปต์ถูกแบ่งตามสภาพภูมิศาสตร์เป็นสองส่วนคืออียิปต์บนและอียิปต์ล่าง โดยใช้หลักการตั้งชื่อจากการไหลของแม่น้ำไนล์ทางตอนใต้ขึ้นสู่ทางเหนือ พีระมิดแห่งเมืองกีซ่าเป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ขนาดใหญ่ของโลก พีระมิดแท่งนี้ประกอบด้วยสามพีระมิดในราชวงศ์ที่สี่คือ พีระมิดคูฟู พีระมิดคาเฟ พีระมิดเมนคูเล ซึ่งมีความสำคัญเป็นพ่อ ลูก และก็หลาน ทั้งหมดเนี่ยสร้างอยู่บนพื้นที่ราบกีซ่า วางตัวในแนวตะวันออกเฉียงเหนือไปทางตะวันออกเฉียงใต้ที่ต้องสร้างพีระมิดไปทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ก็เพราะว่าคนอียิปต์โบราณมีความเชื่อเรื่องของดวงอาทิตย์ เพราะเชื่อว่าดวงอาทิตย์เนี่ยคือเทพเจ้า เทพเจ้าของเขาเนี่ยจะสร้างการเกิดขึ้นมาทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก พระอาทิตย์จะขึ้นในทุกๆวันและตกลงทุกวันในฝั่งทิศตะวันตก จะเป็น Circle of Life จะหมุนเวียนแบบนี้ขึ้นทุกวัน พีระมิดคูฟูเป็นพีระมิดแห่งแรกของกีซ่าที่มีความเก่าแก่ที่สุด สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าฟาโรห์คูฟูแห่งราชวงศ์ที่สี่ ประมาณ สองพันหกร้อย ปี มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร โดยใช้หินในการสร้างทั้งหมด สองล้านสามแสนก้อน พีระมิดคาเฟสร้างโดยฟาโรห์คาเฟ มองด้วยสายตาอาจทำให้เข้าใจผิดว่าพีระมิดคาเฟคือพีระมิดคูฟู ปัจจุบันพีระมิดคาเฟมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมตร ส่วนยอดของพีระมิดยังมีชั้นหินปูนขัดมัน บริเวณใกล้เคียงจะมีมหาสฟิงซ์ตั้งอยู่ มหาสฟิงซ์เป็นอนุสาวรีย์ของฟาโรห์คาเฟ ซึ่งเป็นหินแกะสลักที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีตัวเป็นสิงโตและมีหัวเป็นมนุษย์จำลองจากใบหน้าของฟาโรห์คาเฟ ซึ่งจะหมอบเฝ้าอยู่ด้านหน้าพีระมิดคาเฟ สฟิงซ์คือชื่อของสัตว์ประหลาดในตำนานไอคุป พีระมิดเมนคูเลสร้างโดยฟาโรห์เมนคูเล ชื่อในภาษากรีกคือฟาโรซีนัส ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ หกสิบห้าจุดห้า เมตร ความสูงประมาณอาคาร สิบแปด ชั้น มีการสร้างหมู่พีระมิดของราชินีทั้งสาม ภายในฐานของพีระมิดจะมีโลงศพของฟาโรห์ตั้งอยู่ โดยมีความเชื่อว่าพีระมิดมีพลัง และคนอียิปต์โบราณเชื่อเรื่องหลังความตาย โดยภายในพีระมิดจะเป็นที่เก็บทรัพย์สินของใช้ส่วนของพระองค์ และชาวอียิปต์โบราณจะมีการบูชาเทพเจ้าของเขา โดยใช้ดอกบัวสีชมพูในการบูชาเทพเจ้า การสร้างพีระมิดปัจจุบันนี้ยังไม่มีทฤษฎีไหนที่สรุปได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเพียงแต่ทฤษฎีและความเป็นไปได้มากน้อยเท่านั้น แต่ทฤษฎีที่กำลังเป็นที่ฮือฮากันมากในเวลานี้คือ ทฤษฎีที่มีการใช้น้ำจากแม่น้ำไนล์มาช่วยในการสร้างพีระมิด ซึ่งบางทฤษฎีก็ได้บอกว่ามีการใช้แรงงานคน บางทฤษฎีก็บอกว่าใช้แรงงานสัตว์ และบางทฤษฎีก็บอกว่าสร้างโดยมนุษย์ต่างดาว เพราะคนไม่สามารถยกก้อนหินที่มีขนาดใหญ่และหนักได้ ใช้แม่น้ำไนล์ในการสร้างจริงไหม โดยทฤษฎีนี้มีการเชื่อว่าอาจจะใช้แม่น้ำไนล์ในการสร้างพีระมิดนี้ขึ้น เพราะพีระมิดนี้อยู่ใกล้กับบริเวณแม่น้ำไนล์ จึงได้มีทฤษฎีสรุปมาว่าอาจจะใช้น้ำนะแม่จากแม่น้ำไนล์ในการลำเลียงก้อนหินทีละก้อนขึ้นไปบนยอดฐานของยอดพีระมิดในการสร้าง โดยจะใช้น้ำปล่อยออกมาจากแม่น้ำไนล์ลำเลียงตามท่อต่างๆที่เขาได้ขุดขึ้นไว้ และให้น้ำไหลหินขึ้นไปเรียงทีละก้อนทีละก้อนจนกลายเป็นพีระมิดในที่สุด โดยได้พบหลักฐานเป็นช่องที่มีการขุดเพื่อให้น้ำลำเลียงผ่าน และปัจจุบันได้มีการพบหลักฐานชิ้นใหม่ก็คือเป็นบริเวณทรายในบริเวณใกล้ๆพีระมิดที่มีรอยเหมือนน้ำช้ำอยู่ทำให้น้ำจับตัวทรายเป็นก้อน ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการสร้างพีระมิดของเมืองกีซ่า หากเพื่อนๆคนไหนถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ หรือเพื่อนๆคนไหนมีคลิปที่เด็ดกว่านี้ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ